ทุกคนมีฝัน ฝันของคุณอาจเป็นการได้ย้อนกลับไปในห้วงเวลาหนึ่ง ย้อนกลับไปครั้งแรกที่เจอกัน ได้ทำกิจกรรมร่วมกันในทุกวันกับคนที่คุณรัก หรือฝันของคุณคือการใช้ชีวิตได้เต็มที่อย่างที่ใจต้องการ ทุกคนมีฝัน จงหาตัวช่วยเพื่อเติมเต็มความฝันของคุณให้เป็นจริง Gel Plus Flex นวัตกรรม Suspension Gel Technology เป็นสารสกัดจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูดซึมได้เร็วกว่าแบบเม็ด ห้า เท่า อุดมไปด้วยสารอาหารสำคัญอาทิเช่น คอลลาเจน Type ทู เอ็ม เอส เอ็ม Turmeric Curcumin และไฮยาลูโรนิก มีส่วนช่วยในการเสริมสร้างกระดูกอ่อนในข้อต่อ ช่วยให้คุณใช้ชีวิตได้อย่างคล่องแคล่ว เพื่อให้คุณได้ทำในสิ่งที่คุณรัก ได้ดังฝัน
Beyond Health by Gel Plus.